เป้า
พอฟ้าครับ อ่ะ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 ยืนยืน stand up please stand up please โอเค โอ้ หมดแรง หัวซุก หัวซุกอือหืออือหือเข้าเข้าไปได้แล้วโอ้โห หัวซุกหัวซุก
จะเข้าที่เดิมแล้วแหละท่า
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้หลุดออกมาใหม่ เจ้าก็ขี้เลย
ไม่เดินตามไม่เดินตาม
ชอบหมาเจ้าหมา เห็นหมาเนี่ย
พอฟ้า มามา เออ มามามาไหว้กันเชียงมาเลย กันเชียงมาเลย กันเชียงมาใกล้ๆมาซุกที่เดิม กลับมาซุกที่เดิมมามาซุก
เดินไปหาใคร
ยีลองซุก
เห็นมาหาพ่อ
ซุกใคร
หาพ่อ
เอาไม่ซุกไม่ซุก ซุกไหม
อืมเห็นไหม
โอ้ ซุกซุก
โอเค
ซุก เดินต่อไหม รองเท้านี่เสียงดีมาก
ใช่
โอ้ดึง
มันเป็นยางกระทืบขา
ดึงดึงเท้าไปด้วยเราต้องพอยเท้าตาม ก็เดินไปดิเออเดินไปเดินไป จะได้นอนเร็ววันนี้
เออออกกำลังกาย
<laughs> ได้ออกกำลังกายไงเนาะอืม
อืม เก่งเก่ง เห็นไหมมันไปอยู่ <laughs> มันก็
<laughs> ยืน อยู่นิ่งๆก็ต้องกระทืบเท้า เพื่อเอาเสียง
อืม
ใช่ไหม?